ทำไม่เป็น ทำกล้องไม่เป็น อี เอโลดีเอโลดี <laughs> สวัสดีค่ะ คือมาแล้วกว่าหมู่แท้ คือเจ้าคือเห็นข่อยก่อนหมู่ เอ้า อันนั้นเรื่องล่ะ พี่โลดี สวัสดีค่ะ อุ้ยปันแมงมี ปันแมงมีอรรถบัดนี้เสียงใดสิออกเฮ็ดว่าเฮ็ดเอาออกบ่เป็นเด้อบัดทีนี้เด้อ <laughs> สวัสดีค่ะยายไพรสวัสดีค่ะ อันข่อยเฮ็ดกล้องใหม่แหมข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยเอาออกบ่เป็นบัดทีนี้ปานว่าแมงเม่าอันว่าตอมอโลดบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดสิออกเจ้าว่า <laughs> อยากหัวเจ้าของเด้ ขอบคุณนะคะเอโลดี้มารอเจ้ากอนหมู่พุ่นน่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีน้องโบสวัสดีค่ะ ข่อยเฮ็ดหน้ากล้องมันคือเป็นแนวนี้ข่อยก็ <laughs> ข่อยบ่ฮู้อันข่อยเฮ็ดกล้องนั่นแหมข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหม ต้องรอแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวระวังอันลิงก์บ่ออกลิงก์บ่ออก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าหยังวิบวับวิบวับอยู่นั่นน่ะปานว่าแมงอัน <laughs> ปานแมงเผิ่งมาตอมมาโลด <laughs> ก็ยังก็เฮ็ดหน้ากล้องใหม่ก็ยังว่าข้อยไปกดอิหยังมันบุ ระยิบระยับแม่นจ้ะระยิบระยับ เขาว่าให้เขาบอกว่ามาลองกล้องกันเถอะพะนะข้อยก็ลองแหมข้อยก็ไปกดนั่นกดนี่มันก็ขึ้นแบบนี้แหละ สวัสดีจ้าน้องพัดสวัสดีค่ะ ยายไพ่ข่อยวางลิงก์บ่ลงได้มื้อนี้ข่อยสิขึ้นใหม่อีกแล้วล่ะนี่ น้องพัดสวัสดีค่ะ แม่งอีหยังล่ะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าวิบวับวิบวับอยู่นั่น จุ๊บจุ๊บยายไพ่เพิ่นว่า ข่อยอ่านคอมเมนต์ก็ได้แต่เด้อมันวางลิงก์บ่ทันได้ได้เนาะรอแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ คือวางยากแต่บันไดก็ได้ เอโรลีเพิ่นก็มาก่อนหมู่เพิ่นเริ่มแรกค่ะเพิ่นว่ารอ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 เพิ่นว่า เอลีก็ว่า hi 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 เพิ่นว่ายายไผ่ก็ได้ สาวไหนก็สวัสดีจ้าเพิ่นว่าสวัสดีจ้าสาวไหนสวัสดีค่ะข่อยบ่เห็นเจ้าที่แรกแหม พี่ออนดีค่ะจากน้องบิ๊กโบเนาะ ภาพคือเป็นแมงแมง <laughs> ภาพคือเป็นแมงแมงเพิ่นว่า Hello Hello love love น้องโบว่ายายพายายไพ love love เพิ่นว่าสาวไหนดีค่ะว่าซั่นบิ๊กโบ love love แม่งแก้มมีเพิ่นว่า <laughs> เนาะคือแมงมีนี่เนาะ <laughs> ตอมบิบปับบิบปับ แมงแก้มเบียร์เนาะ น้องบัวก็หัวเราะมาสาวไหนดีจ้าจากยายไผ่ คนข้างล่างตาลายเพิ่นว่า เขาจะเอาออกใหม่อยู่ <laughs> ระยิบระยับเพิ่นว่า น้องนงนภัสก็หัวใจพลังบวกมาแล้วก็ให้ลิงจักจักมาพี่ออนจุ๊บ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 บ๊ายบายค่ะเพิ่นว่า จุ๊บจุ๊บยายไพ่เพิ่นว่าจากอันน้องนงนภัสน้องพัดสวัสดีค่ะ love love เพิ่นว่า มันบ่หายเนาะไปกดบ่ได้ให้มันหายก็กดบ่เป็น พี่พัดดีค่ะ จากอัน น้องบิ๊กโบ ข้อยสิลงใหม่เด้อยายไพ่ข่อยวางลิงก์บ่ได้แหมหรือว่าเถาะหรือว่ารอ มันเป็นวิบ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 นี่แหมข่อย สิลงใหม่ดอกข่อยว่า น้องพัดดีจ้าข่อยลงใหม่เด้อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ